เรื่องราวอีกมากมายที่คุณไม่เคยได้รู้ เวลากลางค่ำกลางคืนมันมีอะไรมากมาย อยากชวนคุณออกมา มาลุยไปด้วยกัน ราตรียังอีกนานในเมืองหลวงเมืองไทยของเรา คืนนี้ ที่กรุงเทพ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 
ช่วงนี้สนับสนุนโดย น้ำดื่มจอยมาร์ท
เรื่องราวอีกมากมายที่คุณไม่เคยได้รู้ เวลากลางค่ำกลางคืนมันมีอะไรมากมาย อยากชวนคุณออกมา มา
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคืนนี้ที่กรุงเทพนะครับกลับมาพบกับผม Mek Amorn เชลมันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณจังหวัดนนทบุรีครับที่ท่าน้ำนนท์นั่นเองนะฮะที่คุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะไปรู้จักกันดีนะครับวันนี้ฮะมันตรงกับเทศกาลลอยกระทงครับไม่น่าเชื่อนะครบหนึ่งปีแล้วนะฮะจากวันที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยติดตามชมรายการเรานะฮะผมเคยพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวประเพณีลอยกระทงเมื่อปีที่แล้วนะฮะตอนนั้นเราพาคุณผู้ชมไปที่สะพานพระรามแปดคงจำกันได้นะแต่ว่าบรรยากาศเมื่อปีที่แล้วนะค่อนข้างเงียบเหงานะเพราะว่าตรงกันในช่วงที่ การไว้ทุกข์ให้กับสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับแต่ว่าปีนี้นะฮะก็เลยออกมาขยับมาชานเมืองบ้างนะฮะมาที่จังหวัดนนทบุรีนะวันนี้ต้องบอกว่าคนเยอะมากนะกว่าผมจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้ในใช้เวลานานมากนะฮะคนเยอะจริงๆนะแต่ก็ต้องชมทางสถานที่ด้วยนะจังหวัดนนทบุรีจัดงานได้เรียบร้อยน่ารักมากๆเลยนะฮะมีการ คือบรรยากาศต่างจากปีแล้วมากๆนะฮะไม่มีการเล่นพลุเล่นประทัดนะฮะไม่มีโคมลอยอันตรายใดทั้งสิ้นวันนี้บรรยากาศเป็นแบบไทยๆครับแล้ววันนี้ผมก็มีแขกร่วมรายการครับผู้ร่วมรายการนะฮะต้องบอกว่าผู้ร่วมรายการผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเจ้าเก่าครับคนที่เคยพาไปเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะนั่นก็คือน้องโตนั่นเองนะฮะอยู่ด้านนี้น้องโตครับสวัสดีครับโตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โห วันนี้พาลูกชายมาด้วย
วันนี้พาลูกชายมาด้วย
นี่หนึ่ง
ปีนี้โอ้โหคนเยอะมากเลยอ่ะ
คนเยอะมากหนึ่งปีแล้วที่
ใช่
เราไป ปีแล้วเราไปที่พระรามแปด
สะพานพระแปดอ่าพระรามแปด
นะก็ค่อนข้างเงียบเหงาเพราะว่าปีแล้วตรงกับ การไว้ทุกข์ให้สมเด็จพระสังฆราช
ใช่ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยบอกว่าจัดเต็มเลย
เออ
แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเราออกมาชานเมืองบ้างดีกว่า วันนี้อยู่ที่ท่าน้ำนนท์
หาที่จอดยากมากนะ
โอ้โห ต้องบอกเลยนะถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไปเที่ยวอะไรแบบนี้ฮะอย่าอย่าขับรถไป
กว่าจะได้ คืออย่างน้อยเราก็รู้ไงพี่ว่าคนไทยเราเนี่ยถ้ามีประเพณีเนี่ยคนเขาหนาแน่นแน่นอนทุกที่
คึกคักมากหลังๆเนี่ยคนไทยให้การตื่นตัวกับพวกประเพณีต่างๆของไทยไม่ว่าจะเป็นงาน
นะ ใช่
ทางประเพณีทางศาสนาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย
ใช่
ทุกคนให้ความสำคัญวัยรุ่นบางคนเนี่ยเข้าวัดเข้าวาเยอะนะเดี๋ยวนี้
อย่าว่าแต่คนพุทธนะคนคริสต์ฝรั่งเขาก็อยากจะมาดูประเพณีของคนไทยนะ
เฮ้ยคนคริสต์คนฝรั่งเขาก็ทำใครจะศาสนาไหนก็ลอยกระทงได้
ใช่
มันไม่ใช่เป็นประเพณีของพุทธอย่างเดียวและการขอขมาแม่น้ำก็คือว่าใครใครก็แล้วแต่ที่ใช้
ใช่
ใช้ใช้น้ำใช้อะไรก็สามารถอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยคนเนี้ย
เขากำลังตื่นคนคนเยอะมาก
กำลังตื่นคนคนเยอะมากเอาละฮะเดี๋ยววันนี้นะฮะบรรยากาศงานจะเป็นยังไงนะฮะมีการละเล่นอะไรตรงไหนแล้วก็บรรยากาศการลอยกระทงจะเป็นไงเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมมาเลยนะฮะต้องบอกว่าวันนี้คนเยอะมากจริงเดี๋ยวไปดูตรงโน้นเสียงเขาประกาศอยู่น่าจะเป็นจุดที่เขาลอยกระทงกันแล้วก็มีเวทีมีประกวดด้านหลังตรงนู้นนะฮะถ้าได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ก็มวย
ใช่ เวทีมวย
เวทีมวยนะฮะ วันนี้บอกว่าเทศเทศบาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะฮะให้กับพี่น้อง
นนทบุรี
ชาวไทยได้มาร่วมประเพณีไทยกัน
เป็นอีกหนึ่งที่นะที่มีคนเยอะ
ฮะ
เขาว่าติดอันดับที่ว่าจัดงานประเพณีแล้วมีคนเยอะ
คือคือตั้งแต่ผมเอ่อผมเคยเที่ยวงานต่างๆประเพณีหรือว่าเทศกาลต่างในกรุงเทพเนี่ย ในเนี้ยเยอะสุดละวันเนี้ยผมขนาดผมเมื่อก่อนไปงานกาชาดไม่เยอะอย่างนี้เลยนะ
ใช่
กาชาดไม่เยอะอย่างนี้เลยนะแต่วันนี้โอ้โหคนแน่นมากๆนะแค่แบบถนนนะลองมองไปคุณผู้ชมมองแน่นโอ้โหกว่าจะเดินเข้ามานะก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาหรือว่าอะไรปีไหนปีต่อๆไปอยากจะมาเนี่ย
นะต้องลองต้องลองดูครับผมเองก็ครั้งแรกเหมือนกัน
แนะนำว่าอย่า อย่าขับรถมาเลย
แต่มาไกล
มันไม่มีมันหาที่จอดยาก
หรือไม่ก็จอดข้างนอกก็หาแท็กซี่เข้ามา
อืมไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าไป ตามมาเลยครับ
คืนนี้ ที่กรุงเทพ คืนนี้ ที่กรุงเทพ